ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำย้ำนะครับว่าแนะนำกระต่ายช็อกโกแลตว่าคุณควรที่จะแลกอะไรดี เพื่อเป็นทางเลือกในการแลกของรางวัลนะครับ และวันที่ผมทำคลิปนี้และกว่าที่คลิปจะพร้อมให้คุณดูเนี่ยร้านค้าแคตตาล็อกอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ ฉะนั้นเนี่ยโปรดใช้สติและดูคลิปให้จบก่อนคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อย่างแรกเลยคือผมจะแยกประเภทของของรางวัลในร้านค้าแคตตาล็อกอีสเตอร์ก่อนนะครับ ซึ่งในของรางวัลที่เขามีให้แลกเนี่ยมีกี่ประเภท จะได้เข้าใจง่ายขึ้นในการตัดสินใจที่จะแลกนะครับ รางวัลและไอเทมเนี่ยผมแบ่งได้ดังนี้นะฮะ วัสดุอัพคลัง วัสดุขยายฟาร์ม บัตรกำนัล เหรียญ ของตกแต่ง ระเบิดเลื่อยและขวาน และวัสดุเมืองรถไฟ หมายเหตุนะครับไอเทมบางอย่างบางฟาร์มเนี่ยก็อาจจะมีไม่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากเลเวลบางคนเนี่ยยังน้อยอยู่ เลยอาจจะไม่มีไอเทมแบบที่ผมนำเสนอตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราควรที่จะแลกอะไรดี อะไรที่น่าแลกบ้าง ผมจัดอันดับมาแล้วได้ดังนี้ครับ เริ่มจากอันดับสุดท้ายที่อันดับ 7 ของสิ่งที่น่าแลกน้อยที่สุดเลย นั่นคือวัสดุเมืองรถไฟนั่นเองครับ บางคนถามมันคืออะไรพี่ วัสดุเมืองรถไฟหรือจะเรียกให้ถูกคือ วัสดุเมืองผู้มาเยือนนั่นเองครับ เช่นพวกค้อนเหล็กกระป๋องน้ำมันดิน หรือหินบล็อกเป็นต้นครับ ที่ผมบอกว่าสิ่งนี้ไม่น่าแลกก็เพราะว่าวัสดุเมืองรถไฟเนี่ยเราสามารถที่จะหาเองได้ครับ ถ้าคุณปลดล็อกเมืองผู้มาเยือนแล้ว คุณน่าจะเข้าใจตรงนี้ว่ามันหาได้ค่อนข้างง่ายเลย และไอเทมพวกนี้จะใช้กระต่ายช็อกโกแลตค่อนข้างเยอะเลยล่ะครับ ถ้าเทียบกับจำนวนที่ได้มาผมว่าคุณเอากระต่ายช็อกโกแลตเนี่ยไปแลกอย่างอื่นยังจะคุ้มกว่านี้เยอะมากเลยนะครับ อันดับ 6 ครับคือระเบิดเลื่อยและขวานนั่นเองครับ คือระเบิดเนี่ยผมรวมไปถึงพวกไดนาไมต์ TNT พลั่วและอีเตอร์เลยนะครับ คือของพวกนี้เราสามารถหาได้ค่อนข้างง่ายเช่นกันนะครับ คือบางคนอาจจะบอกมันหายากมากนะ ใช่ครับผมเข้าใจและผมไม่ได้บอกว่าห้ามแลกผมแค่แนะนำเท่านั้น ซึ่งคุณจะแลกไม่แลกก็อยู่ที่ตัวคุณว่าอยากได้มันหรือเปล่า ถ้าอยากได้ก็จัดเลยครับ ดังนั้นเนี่ยพวกระเบิดต่างๆ เลื่อยและขวานเนี่ยผมเลยจัดให้อยู่ในอันดับที่ 6 ในคลิปนี้นั่นเองนะฮะ อันดับที่ 5 คือบัตรกำนัลนั่นเองครับ คือบัตรกำนัลเนี่ยมันมีความจำเป็นก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยต้องการใช้มันเพื่อนำไปแลกสัตว์เลี้ยงในฟาร์มครับ เพียงเท่านั้นเองครับสำหรับผมมันอาจจะมีความจำเป็นไม่มากนัก ยกเว้นบัตรกำนัลลูกเจี๊ยบนะที่มันจะมีให้เราแค่ในฟาร์มพาเท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณจะแลกบัตรกำนัลจริงๆ ผมแนะนำบัตรกำนัลลูกเจี๊ยบเลยครับ คุ้มที่สุดแล้วนะฮะ อันดับที่ 4 ครับก็คือวัสดุขยายฟาร์มนั่นเองฮะ คือในที่นี้เนี่ยอะไรที่ใช้ขยายฟาร์มได้เช่นโฉนดที่ดินค้อนหมุดรวมไปถึงใบอนุญาตขยายฟาร์มเนี่ยคือสิ่งนี้จำเป็นสำหรับคนที่ขาดวัสดุขยายฟาร์มอีกนิดหน่อยก็จะขยายฟาร์มได้แล้ว อย่างเช่นเฮ้ยผมขาดโฉนดที่ดินอีก 3-4 อันก็จะขยายพื้นที่ได้แล้วอะไรแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยคุณควรอย่างยิ่งเลยที่คุณจะแลกครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยมีความจำเป็นครับ แต่ก็อยู่ที่คุณด้วยนะว่าต้องการมันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณต้องการมันก็จัดเลยครับแลกเลย อันดับที่ 3 วัสดุอัพคลังนั่นเองครับ คล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยครับว่าถ้าเราขาดเหลือของพวกนี้นิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ควรแลกไว้ครับ อีกอย่างวัสดุอัพคลังมาอยู่ในข้อนี้ก็เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยผมรู้ว่าคุณต้องการไอเทมอัพคลังกันแน่ๆรวมถึงผมด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณแลกไอเทมอันดับที่ 1 และที่ 2 ไปแล้ว และกระต่ายช็อกโกแลตเนี่ยมันเหลือแล้วไม่รู้จะแลกอะไรดีเนี่ยผมก็แนะนำวัสดุอัพคลังนี่แหละครับที่คุณควรที่จะแลก อันดับที่2ครับเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยต้องการมากๆโดยเฉพาะฟาร์มที่เลเวลยังไม่เยอะมากเนี่ยต้องการสุดๆเลยนั่นก็คือเหรียญนั่นเองครับบางคนบอกเฮ้ยพี่มันไม่จำเป็นเลยนะพี่เหรียญมันหาง่ายๆเองใช่ครับผมเข้าใจที่หลายๆคนอาจจะคิดแบบนี้แต่คุณลองมองผู้เล่นที่เขาเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้สิครับเขาต้องการเหรียญมากแค่ไหนเพราะเขาต้องใช้ในการซื้อเครื่องผลิตซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆในฟาร์มอีกเยอะเลยครับแม้กระทั่งฟาร์มที่เลเวลเยอะๆบางฟาร์มเนี่ยก็ยังต้องการเหรียญเลยครับผมรู้ว่าเหรียญที่เขาให้แลกเนี่ยมันอาจจะน้อยไปไหมผมมองว่าไม่น้อยเท่าไหร่เลยนะครับถ้าแลกมาอย่างน้อยมันก็สามารถไปใช้ได้เลยครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการเหรียญและคุณมีกระต่ายช็อกโกแลตไม่มากพอที่จะแลกของอันดับที่ 1 ได้เนี่ยคุณก็ควรที่จะแลกเหรียญไว้นะครับผมแนะนำฮะแถมใช้กระต่ายช็อกโกแลตไม่เยอะด้วยนั่นเองครับ มาถึงอันดับที่ 1 แล้วนะครับสิ่งที่คุณเนี่ยควรที่จะแลกมากๆที่สุดเลยก็คือของตกแต่งนั่นเองครับใช่แล้วฮะของตกแต่งที่มีให้แลกในสมุดคอลเลกชันเนี่ยเป็นของตกแต่งที่เราไม่สามารถหาได้จากที่อื่นแล้วนะครับมันเป็นของตกแต่งที่มาแค่เฉพาะช่วงเทศกาลนี้เท่านั้นและถ้าพลาดแล้วก็คืออดอย่างเดียวเลยครับและในปีต่อไปก็อาจจะไม่มาแบบเดิมแล้วนะฮะ HayDay เขาก็อาจจะเปลี่ยนสไตล์ของตกแต่งไปเรื่อยๆครับดังนั้นใครที่ชอบของตกแต่งอยู่แล้วชอบแต่งฟาร์มชอบสะสมของตกแต่งแล้วก็ควรที่จะแลกมากๆมากๆมากๆเลยครับคุ้มแน่นอนฮะ ก็นั่นแหละครับคือทั้งหมดที่ผมจัดอันดับเกี่ยวกับสิ่งที่คุณควรที่จะแลกในกิจกรรมอีสเตอร์ในปี 2023 นี้ฮะและผมต้องหมายเหตุตัวใหญ่ๆไว้เลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นแค่ทางเลือกประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับผมไม่ได้บังคับว่าคุณต้องแลกอันนี้อันนี้อันนี้เท่านั้นถ้าใครอยากได้อันไหนสิ่งไหนก็แลกตามใจคุณได้เลยฮะเพราะว่ากระต่ายช็อกโกแลตเนี่ยคุณก็หามาเองครับดังนั้นสิ่งที่หามาเองเราจะใช้ตามใจเรามันก็ไม่ผิดครับแถมถ้าใช้แล้วเรารู้สึกโอเคเรามีความสุขก็ใช้ไปเถอะครับเล่นเกมให้มีความสุขผ่อนคลายอย่าไปเครียดกับมันมากให้เราเครียดแค่เรื่องเงินในกระเป๋าก็พอนะฮะ <laughs> พูดแล้วก็จะร้องไห้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ถึง 10,000 Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นเป้าหมายในปีนี้ของผมฮะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย